ของแม่เปิดด้วย
นมัสการครับผมพระอาจารย์
นมัสการค่ะ
ค่ะ
อืมเจริญพรก็มีโชคแน่นพารวยรวยไม่เลิก
ค่ะ
ไปยังไงมาไงถึงมาพร้อมหน้า พร้อมตากันอย่างวันนี้นะ
ค่ะ
นะ
ตอนที่แรกกับบ่ท่านพร้อมหรอกครับผม ตอนแรกแนนพารวยกับรวยไม่เลิกมาก่อนครับผมมานี้พอดีมีคนโทรไปบอกว่า อันรออยู่วัดอาจารย์ไคเดอร์ว่าซั่นครับ
คนคนคนโทษบ่
คนโทรบอก ก็เลยฟ้าวมาครับผมว่าย่านรบกวนพระอาจารย์หลายรอบ
มันก็แม่นบ่
เพราะว่ามื้อเช้านี้ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์เจ็บคอ
เออเจ็บคอเจ็บคอคือสิไข้นอนบ่อยากกินบ่ได้ไปกินฮอดบาตรเจ้า
ครับ
เมื่อย
ครับผม ก็เลยว่าเอ้าจังไดก็พร้อมกัน พระอาจารย์สิได้บ่รอบเดียวจั่งซี้นะครับ
แม่นอยู่ดอกยังมาหลายรอบเลยพระอาจารย์ก็ค้านค้านกันมาหลายรอบ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องไหนล่ะที่เขามา
มื้อนี้บ่ครับ
อืม
ก็
อย่าว่าเรียงเก่าแล้วก็เรียงเก่าคือบอกไปแล้วซั่นดอก
บ่เดะครับอาจารย์ มื้อวานนี้บ่ได้เข้ามาเดะครับ
เออก็ให้เขามาซุมื้อได้แหมมันมีไง <laughs> ว่านพระอาจารย์ก็บ่อยู่ได้อยู่วัดดอกเมื่อวานนี่
มื้อวานนี้เดินทางไกล
เออทางไกลเข้าจังหวัด
ครับ
เข้าวัดหลวงอารามหลวงพุ่นเมื่อวาน
ครับ
ไปยังค่ะ
ไปรับใบตาตั้ง
อืม
ไปรับใบตาตั้ง
อืม
อ๋อ
ตาตั้งนี่ยังค่ะ
ตาตั้งตำแหน่งเจ้าคณะตำบลสุมเส้าเขตสี่
อืม
อืม
จต
เออ
อยู่หัน
จอจอน
เอ้ย
ครับนั่นแหละครับก็เห็นว่าพระอาจารย์สิเมื่อยเนาะก็เลยว่า เออเดี๋ยว มื้อวานนี้ก็เลยบ่บ่เข้ามารบกวนครับ ครับบัดนี้หลังจากที่พระอาจารย์เซาเมื่อยแล้วก็ก็เลยเข้ามารบกวนพระอาจารย์อีกคือเก่าครับผม
คือรู้จักว่าเศร้าเมียแล้วฮะ
อุ้ยก็พักผ่อนตั้งแต่
โอ้เมีย
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
ว่านว่ามันสิได้มาตะเวนมาฮอดวัดกับหกโมงกว่าพุ่นหกโมงแลงโอ้ยว่าซั่นดอกเมียก็เลยไผมาเอิ้นไผมาหยังก็บ่นั่นนำไผเด้อว่าซั่นเมียอืมนั่น
ครับ
เท่านั้นตัวอันใดอีก
ก็เข้ามาหาก็มีแนวถามไถ่พระอาจารย์อยู่คือเก่าล่ะครับแนวทาง
ก็ถามแน่นตัวถามอย่ามาถามแต่อันนั้นได้แม่ถามว่าอาจารย์สำบายดีบ่อาจารย์เป็นจั่งใดแน่อันนี้ย่างเข้ามาปั๊บอาจารย์จังไดปานไปได้อยู่อั่น
เอ้าก็ยังถามแล้วเลยครับว่าสำบายดีบ่แหม
ถามแล้วเดี๋ยวหันแล้วได้ยินข่าวว่าเจ็บคอ
บ่ก็ทุเที่ยทุเที่ยบ่เงาหน้าต้องถามอาจารย์สบายดีไหมตัว
เออ
อันนี้อาจารย์ฝันไปเดียวอยู่บ่
ได้แล้วบ่ติของเฮามาทางใดเฮาก็ไปทางนั้นล่ะเนาะ
ก็เลย เว้ารักเว้าดัก คนมีโชคไว้ก่อนเถอะ
ดัก ดักทางไว้
เขียนตามเขียนตามนี้ได้ใช่ไหม
เขียนตามนี้แหละ ครับผม
นะถามมาทำอย่างไร
การนี้แล้วครับผมอาจารย์ ผ่านไปแล้วสองคืนเหรอเนี่ยครับ มีความเป็นอย่างไรเนาะช่วงนี้ตอนนี้มานี่สองคืนมานี่ครับ
สองคืน บ่บ่บ่มีหยังบ่มีหยังแปลกบ่มีหยังเปลี่ยนบ่ทันได้ฝันไงบ่ทันได้ฝัน
ปู่ก็บ่มานางฟ้าก็บ่เห็น
อืมสงสัยมันสิอยู่แล้วมันก็อยู่แล้วล่ะเว้าซื่อซั่นคันบ่มาดูน่ะมันนิ่งติ่งแล้วหรือว่านั่นน่ะนั่นล่ะ
อืม ครับ คือ
สุเที่ยคันบ่นิ่งนี่สิมาสิอยากมาวนอยากมาสิตัว
ครับ ให้ว่าหลังจากที่เอาไข่มาถวายเก้าตะกร้า
คัน อืม
นางฟ้าเนาะ
อืม
เอาไข่มาถวายเก้าตะกร้าเสร็จ หลังจากนั้นพี่นางฟ้าเพิ่นก็ได้ไปสรุป
เออเพิ่นว่าที่แรกว่าสิสรุปวันที่15น่ะ
ครับ
อันนี้เพิ่นเลยบ่อันนี้เพิ่นก็เลยมาสรุปก่อน
มาสรุปก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นฟ้าวไป
ครับ
พอปู่ก็บอกว่ารอเพิ่นรอเขาก่อนรอเพิ่นก่อนน่ะก็จังสิมาก็สิแม่นรอกันแล้วก็สิเรียบร้อยก็สิแม่นสิแม่นตัวก็สิใส่ตัวนั้นตัว
รอเพิ่นมาแล้วก็มาทำการสรุปกัน
อืม
แต่ว่าคือว่าพี่นางฟ้ายังบ่ทันได้กลับอยู่ครับ คือว่าเพิ่นรอทำบุญวันพระอยู่
ก็เพิ่นรอแต่เพิ่นเพิ่นสรุปแล้วอันนั้นเพิ่นมาสรุปเว้ากันแล้ว
ครับก็คือแนวทาง
ว่าเพิ่นอืมเพิ่นมาบอกมาว่าสิมาทำบุญวันพระแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นเลยมาสรุปก่อน
ครับ ให้ว่าสรุปให้ซะก่อน
คันว่าคันว่าอืมหลังครับวันพระแล้วข้าเพิ่นฟ้าวข้าเพิ่นบ่ได้มาหาจังซี่นะ
ครับผม
เพิ่นเลยมาสรุปไว้ก่อนจังซี่ก็เลยบอกว่าฟังไปเรื่อยๆรอฟังไปเรื่อยๆบัดนี้ซั่นเนาะ
ครับ
ฟังแต่ว่าต้นหลังที่สรุปแล้วมันก็ได้ตัวนั้นล่ะ
ครับ บางเทื่อสรุปช้า FC ก็อาจสิหาลอตเตอรี่บ่ทัน
นั่นล่ะ
อาจนี่อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่เพิ่นสรุปให้ก่อนก็เป็นได้คือกันเนาะครับเนาะ
อืม แล้วก็เพิ่นสิมา มาเที่ยวทายก็สิแม่นมันสิแม่นมาย้ำมันน่ะมันย้ำตัวเก่านั่นล่ะ
ครับ
คันสิมาหาอีกเพราะว่านี่มันเรียบเรียบเรียบร้อยแล้วนะบ่มีหยังนะ
ครับ ก็คือวันวันที่สิบห้าค่อยสรุปเป็นสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
เออ นั่นล่ะ จอบก็มาเว้านี่เว้าหยัง
วันที่สิบห้าถ้าอยากจะรุดวันที่อื่นนะครับ ตอนนี้มีวันที่สิบเก้ากับวันที่สิบห้าแล้วดิครับ
อืมสิไปรุดหยังแต่คนเป็นโชคเขียนเอาเนาะ
วันที่สิบห้านี่ชอบมากเลยค่ะ เลขนี้
นะ
สิบห้า
เพราะฉะนั้นน่ะก็รอสรุปมื้อนี่เอานั่นล่ะบัด
เอาอะ
มันก็บ่มีหยังเปลี่ยนดอก
วาง
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เท่าที่ ปูกับอ่านางฟ้าสรุปให้ มองเห็นตัวเลขไหมเดี๋ยวนะแพนกล้องนิดแป๊บหนึ่งครับผม
โอ้อันเรื่องตะกรุดเป็นไงก็มีโชคหืม
ครับผม
ตะกรุดเป็นไง
กะกำลังเอ่อทยอยส่งให้ FC เพิ่นอยู่ครับ
บอกเพิ่นให้ค่า
พอดีบัดนี้กล้องกล้องกระเบิดสั่งกล้องใหม่อยู่ครับผมพระอาจารย์
บ่รุ่นรุ่น อันนี้รุ่นที่มีร้อยที่พระอาจารย์ว่ามีร้อยนึงน่ะจำซื้อได้อยู่บ่
อ่า ที่ว่าม่วนสารเหมือนตัวหนึงเราก็เป็นมหาทรัพย์รับโชคแม่นบ่ครับ
เออ นั่นล่ะ
มหาทรัพย์รับโชค
มีอยู่ร้อยหนึ่งน่ะ
ครับผม
มีเท่านั้นน่ะ
อันมหาทรัพย์รับโชคก็จะมีร้อยหนึ่งมื้อนี้วันอาทิตย์
โตของอันของมหาลาภป่าไผ่ลีน่ะ มีเท่าไหร่
ที่พระอาจารย์บอกบ่ครับหกสิบ
เออ หกสิบ
พระอาจารย์บอกไว้ว่าหกสิบก็ก็คือสุดท้ายก็คือมีเท่านั้น
โอ้เพิ่นบอกว่ามันมันมันเหลือจุดสุดท้ายอีหลีน่ะเพิ่นลืมนับให้มื้อนั้นน่ะ
ครับ
อีกยี่สิบ
อ๋อก็จะเป็นแปดสิบบ่ครับ
อืม
อ๋อคือจะเป็นแปดสิบ
มหาลาภน่ะมันเหลืออยู่แปดสิบสุดท้าย
ครับ
สุดท้ายอีหลีแล้วเพิ่นเพิ่นลืมเพิ่นไปเอาเอาไว้แน่นั่นเพิ่นอันเพิ่นเลยเห็นมีเหตุแค่เห็นหกสิบเพิ่นบ่ได้นั่นนับยี่ยี่สิบ
อ๋อ ก็เลยนับเป็นทั้งหมดก็คือแปดสิบ
เออมหาลาภแปดสิบ
อ๋อ
สุดท้ายบ่มีอีกแล้วมหาลาภ
ครับ ครับ
คือแปดสิบสุดท้ายแล้ว
ครับ
แปดสิบชุดนี่แหละสุดท้าย
แปดสิบส่วนเอ่อมหาทรัพย์รับโชคนี่คือมีร้อยหนึ่ง
อืม
ทั้งหมดก็จะเป็นร้อยแปดสิบ
อืมเท่านั้น
ครับ เอ้า เดี๋ยวก็ไปเอามื้อนี้เนาะครับอาจารย์เนาะ หลังจากนี้ไปเนาะ
เออก็แล้วแต่คนมีโชคแล้วเพิ่นจะย่างไปเอาบ่พระอาจารย์ย่างไปเอาผู้เดียวบ่
ก็คือให้ไปเอาได้เลยเนาะ
เออไปเอารถ
เอาเดี๋ยวกระสั่นกะหลังจาก
ไปแล้วก็ว่าให้พวก
นี่
FC พวกญาติโยมล่ะครับเพิ่นนั่น
ครับ ผู้เพิ่นถาเพิ่นเพิ่นรอเพิ่นกะกะกะหลายท่านอยู่ครับ
อืม
เอาอันนี้คือซูมยากแท้ล่ะ
ก็บอกกันญาติโยมอยู่ FC อยู่บอกว่าได้รับแล้วนะขันห้าเอาตั้งขันห้าตั้งขันห้ามาแล้วก็ เอาตะกรุดใส่แล้วก็ท่องคาถา
สวดอาราธนาคาถา
เออ
ครับผม
สวดนะโมสามจบแล้วก็อาราธนาคาถา
ครับ
เสร็จแล้วก็ยกขึ้นใส่หัวเจ้าของก็อธิษฐานจิตเอา
ครับ
แล้วก็ไปตั้งไว้คือจะเอาตั้งไว้ก็ได้เอาไว้ก็ได้หรือจะติดโตไปนำก็ได้ ติดหน้ารถก็ได้
ครับ
นะ
เก็บไว้ที่ร้านค้าก็ได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่นค้าขาย
อืม อืม
ติดตัวก็ได้ ติดกระเป๋าติดรถคือได้ทุกที่
เออยามมื้อเช้ากันเฮาสิจุดก่อนเดินทางสิเฮาบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องท่องคาถาดูก็ได้เฮาก็ก่อนเดินทางก็เฮายกใส่แล้วก็ปรับบอกว่าขอให้แก้วคลาดขอให้มีโชคมีลาภไปก็จั่งซี้จั่งซี้ก็ได้นะก่อนสิเฮ็ดหยังจังซี้นะบูชาคาถานี่สองมื้อสวดก็ได้สามมื้อสวดก็ได้จังซี้นะแต่ว่าอย่าลืมสวด
อยู่ที่สะดวก ครับ ครับบ่ทุกวันก็ได้
ให้สวด เออบ่ทุกวันก็ได้แต่ว่าขอให้สวดแหน่จังซี้นะ
ครับ
คันบ่สวดมันก็ลืมเดะเห็นบ่พระอาจารย์
ครับผม
ห่างเที่ยตั้งนะโมสามจบก็ยังลืมเนาะห่างเที่ย
เหมือนเราคอยเติมใช่ไหมคะคอยสวดคอยเติมพลัง
เออนั่นล่ะ บ่แม่นว่าสิเอาไปแล้วก็สิอยู่ซื่อๆไว้วางไว้ซื่อมันก็บ่มีหยังมันก็บ่มีหยังเกิดดิ
ต้องท่องคาถา
พระอาจารย์ครับ
อืม
พระอาจารย์เว้าแบบนี้นี่เหมือนจะเว้ากระทบไผจักคนบ่นี่
เออก็สิเป็นคนมีโชคคนนั้นตั่วมันสิเฮ็ดหยังได้สิสิเว้าให้ไผอยู่นี่
พระอาจารย์อยากจะว่าคนมีโชคกับว่าโลดครับว่าตรงๆโลด <laughs> เป็นหยังคือว่าเอาไปสวด
นั่นล่ะ
คือของผมเอาไว้ในรถครับ แต่ว่าอันรอบแรกที่เอาไว้นะแบงค์ส่งให้ FC ไปแล้ว
อือ
ครับวันนี้เลยก็เลยเก็บไม่อีกเอาไว้ไม่อีกรอบนึง
เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ที่ได้มารอบล่าสุดนะครับ
เราก็บ่ได้ ว่าให้ท่องซุมื้อแต่ผู้ถ้าผู้ใดมีเวลาอีหลีก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ
ครับ
อันเรื่องนี้นะทั้ง
บาดนี้ขันหา FC หลายท่านโทรมาถามไอ้ไอ้ส่งข้อความมาถามว่าขันหาเฮ็ดจังได
อืมอย่าไปเอาขันมาหาขันเด้อล่ะขันห้า
ก็เลย
คันขันแปดสิบ่แปดขันพุ่นบ่ว่าซั่นขันห้าก็มีดอกไม้ห้าคู่
ครับ
เทียนห้าคู่
ครับ
ธูปสามดอก เนื้อสดสิบดอกก็ได้
อ่า ครับผม ผมก็บอกเพิ่นไปอยู่ดอกว่า ดอกไม้ห้าคู่เนาะเทียนเนี่ยเทียนเล็กๆนี่ห้าคู่
ค่ะ
ครับธูปนี่
สามดอก
สามดอก
พระพุทธพระธรรม
บ่บ่
มันสิได้มันสิเป็นได้สิเป็นห้าติบัดนี้สิเป็นสิบมันก็บ่
บ่แม่นเพราะว่าปกติแล้วก็คือขันห้าก็คือบาง
เราจะใช่เป็นขันธ์ห้าเหรอคะ
ก็ไล่คือไล่คู่
บางเทื่อก็จะบ่ใส่ธูป
บ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยัง
ครับ บางเทื่อก็จะบ่ใส่ธูป
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เอามาเพิ่นก็บ่ได้จุด
เออบ่ได้จุด
อืม
แต่ว่าให้เน้นเป็นสีขาว
ดอกไม้เน้นสีขาว
ดอกเออ
ถ้าหาสีขาวไม่ได้
หือ
ถ้าหาสีขาวไม่ได้
เอาสีสเปรย์พ่น
โอ้
อยากได้สีขาว
อาจารย์
เอาก็บ่คันคันมีสีขาวก็จะเน้นเน้นสีขาวให้เน้นสีสีขาว ถ้ามีสีขาวน่ะ
ครับ
นั่นล่ะมันก็บ่เป็นหยังดอกทุกอย่างมันก็ได้หมดนั่นน่ะแต่ว่าคันมีสีขาวขอให้เน้นแหน่จังซี้นะ
ครับ
ค่ะ
บ่แม่นว่าอาจารย์ว่าก็สีขาวสีขาวไปหาแต่สีขาวดิ
ครับ
มันบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเดะคันบ่มีน่ะ
ค่ะ
คือว่าคันเห็นสีคันมีสีขาวนี่ก็คือเน้นสีขาวไงมันก็ได้หมดนั่นล่ะแต่ว่ามันครบซื่อๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมบัดนี้มีบางท่านบอกว่าอันหาดอกไม้บ่ได้อีหลีแอด
ฮ้วย
เอาพวงมาลัยได้บ่ว่าซั่น
บ่ได้ขันห้าน่ะบ่ได้
อ๋
ปัญหาบ่แม่นเป็น
อืม
อ
อืม
นี่
ขันห้า
ขันห้ามันต้องหาดอกไม้ห้าคู่
ครับจั่งสิเป็นขันห้า
อ๋อโอเคค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราสิแบบถวายพวงมาลัยเป็นอ่าบูชา
เออนั่นได้
ก็ได้คือกันจั่งใส่ครับ
จั่งใส่เออ แต่ขันห้าปั๊บแม่นบ่พวงมาลัยมาวางก็ได้แล้วก็เอาตะกรุดวางเฮือหลวงปู่พิบูลเราก็วาง
ครับ ครับ
คันเราบูชาได้ไปเราก็
ครับ
ตั้งอันนั้นก็นะโมสามจบยกขึ้นใส่หัวแล้วก็สวดมนต์จักรอบ
ครับ
ที่แรกอยากให้อยากให้สวดรับนั่นล่ะสวดมนต์น่ะ
ครับ
พอดีได้ไปปั๊บจั่งซี้แม่นบ่ จังว่าบอกว่ามีโชคให้ส่งคาถาไปเพิ่นพร้อม
ครับช่วงไปอยู่ครับ
นั่นน่ะพอดีเพิ่นได้รับปั๊บไปเพิ่นแต่งขันหาแล้วก็แล้วก็ยกทั้งโมสามจบเลยเพิ่นสวดแล้วก็เอาขึ้นเอาไปนำเพิ่นจังซี่ก็ได้จังซี่นะ
ครับ ครับ สวดอาราธนาตามคาถาที่ให้ไป
อืมนั่นน่ะตามคาถาที่ให้ไป
นะครับเนาะ
ก็เท่านั้นล่ะ
ครับ
แต่บ่มีหยังหลายดอก
ค่ะ
เอามานี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออ่าไปลงคลิปให้ FC เพิ่นเบิ่งจักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจังเข้าสิไปเดินทางไป
เด้อ อืมอันตอน
ก็สิแรงๆจักหน่อยพุ่นแหล้วครับพอสิเดินทางไป
เด้อนั่นน่ะแรกก็ได้ดอกอย่ามาฟ้าวไปตอนนี้มันร้อนร้อนอีหลีมื้อนี้โบ้ยเอา
อ่ะแนนพารวยมีหยังสอบถามพระอาจารย์
อ๋อ ก็คือ
เพิ่มเติมบ่
ไม่มีอะไรสอบถามค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะขอสรุปวิธีการบูชาเป็นภาษาภาคกลางอีกครั้งหนึ่งอ๋อค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ก็คือก็ที่จะบูชาตะกรุดมหาลาภปราบไพลีนะคะ ก็คือเมื่อได้ตะกรุดแล้วอะค่ะ ก็ให้เตรียมขันห้านะคะ ขันห้าก็จะมีดอกไม้ขาวห้าคู่ เทียนห้าคู่นะคะ
เขียนเล็ก
ค่ะเทียนเล็กห้าคู่เนาะแล้วก็ธูปเนี่ย
มันก็ทูบห้าคู่เหมือนกัน
ธูปสามดอก
ธูป ธูปสามดอกหรือธูปห้าคู่ก็ได้เมื่อสักครู่เมื่อกี้อาจารย์พูดไม่ได้จุดอะค่ะ
ไม่อย่างนั้นหรอกมันจะเป็นขัน แค่จุดเหรอ
ครับธูป
ขึ้นมาเนาะ
เป็นขันห้าได้ไง
ไม่ไม่ไม่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ธูป
ค่ะ แต่ก็หลักๆให้มีดอกไม้ขาวและเทียนเนาะอย่างละห้าคู่ค่ะ
ครับ
บ่
แล้ว
ไม่ใช่แต่มหาลาภป่าไพลีนะ
ค่ะ ทุกตะกรุดใช่ไหมคะ
ทุกตะกรุดที่พระอาจารย์เอาเอาไปจากพระอาจารย์นี่นะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะทุกตะกรุดค่ะ
หลวงปู่พิบูลก็เหมือนกัน
หลวงปู่พิบูลพิบูลหลวงปู่พิบูลเนี่ยนะโมสามจบก็พอ
ใช่ค่ะ รวมถึง ค่ะ รวมถึงเอ่อตะกรุดอ่ารุ่นใหม่อีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นใช่ไหมคะที่ชื่อว่า
ขึ้นขันห้า
มหาทรัพย์
มหาทรัพย์รับโชคอะค่ะ ก็ต้องขึ้นขันห้าเนาะแล้วก็กล่าวอาราธนาตะกรุดเป็นอ่าคาถาที่ส่งให้ไปอะค่ะ
อ่า อืมใช่ใช่
เนาะ
ใช้คาถาเดียวกัน
ค่ะ เป็นคาถาเดียวกัน
กับมหาลาภปรับไพรี
อืม
ค่ะ พระอาจารย์คะแล้วหลังจากที่เราขึ้นขันห้าแล้วเนี่ยค่ะ วันพระต่อๆไปอะค่ะ เราจะต้องนำดอกไม้ขึ้นด้วยไหมคะ หรือว่าไม่เป็นไร
เอาไหนว่าจะไม่มีถามไหนว่าจะไม่ถามอีกไม่ถามอีก
พอดีพูดถึงเรื่องนี้เราก็เลยต้องถามนิดนึงเอาให้ชัดเจนค่ะ
บอก เอาก็ทุกศีลบ่ทุกวันพระ
ค่ะทุกวันพระอะค่ะ
ใครอยากทำทุกวันไม่ไม่ไม่ใครอยากใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ทำ
จำเป็นไหม ค่ะ
ที่สะดวก
ค่ะ
เท่าที่สะดวกเอาตามที่ท่านสะดวก
อ๋อโอเคค่ะเอาตามสะดวกนะคะ
ครับ
แต่แรก ๆ ที่ได้รับไปขออยากอยากให้ไปทำแบบนี้ไง
ค่ะ
อ๋อคือรับ
เริ่มต้นการบูชา
อืม
ตั้งขันห้ารับ
ค่ะ ตั้งขันห้ารับ
อืม
บูชาตะกรุดนะคะ
อืมนั่นแหละ
โอเคค่ะ มีแค่นี้ค่ะในส่วนของหนู
อืม แล้วก็ตัวเลขก็ตามนั่นแหละ
ค่ะ
ครับผม 90 เน้นล่างนะครับ แล้วก็ 90 เป็นเลขที่นางฟ้านะครับ 057 เป็นเลขของปู่ภูมินะครับ แล้วก็ชอบส่วนตัวของพระอาจารย์ ล่างอย่างเดียว 65 และ 75 นะครับ วันที่ 19 ค่อยมาใหม่ วันที่ 15 จะมาสรุป อันนี้คนมิโชคเขียนไว้ซื่อๆครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม
เขียนหมดทุกอย่าง
อ่ะขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆ ครับผม
อ้าวสาธุสาธุสาธุ